จะเห็นว่าการเกิดขึ้นของลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ4หรือสัญญาณ 4 5 หรือฝรั่งเรียกว่า Myofascial pain syndrome เนี่ยมันชัดเจนเลยฮะมันเกิดจากความผิดปกติของธาตุลมอังคมังคานุสารีวตากับอีกอันหนึ่งก็คือลมที่ชื่อว่าอโธคมาวตานั่นเอง สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพการแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐ เราคุยกันถึงเรื่องตรีธาตุหรือตัวคุมธาตุสำคัญก็คือธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟซึ่งก็เป็นเสมหะ วาตะปิตตะมาหลายคลิปหลายคนก็อาจจะอยากจะรู้ประเด็นอื่นๆอีกบ้างนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาจากประสบการณ์ของผมนะประสบการณ์ของผมที่ผมเคยมีปัญหาเรื่องปวดสะบักนะปวดสะบักโดยเฉพาะข้างซ้ายเนี่ยนะเวลาไปขับรถนานนั่งคอมพิวเตอร์นานๆปวดสะบักปวดไหล่ปวดหลังนะฮะพอกดเอ๊ะมันเหมือนมีจะกดตรงนี้มันเจ็บ นะซึ่งเคยเป็นไปในหายอยู่หลายครั้งนะก่อนที่ผมจะรู้จักการแพทย์แผนไทยแบบจริงจังนะพอเป็นปุ๊บผมก็รู้สึกว่าอ้าวอันนี้เนี่ยจุดกดเจ็บแบบนี้นะปวดเมื่อยตึงแบบนี้นะลักษณะแบบนี้เราเรียกโรคแผนปัจจุบันว่า Myofascial pain syndrome นะ Myofascial pain syndrome มันก็เป็นการอักเสบนะอักเสบของกล้ามเนื้อกับพังผืดที่หุ้มกล้ามเนื้อนะ Myo ก็แปลว่ากล้ามเนื้อ fascial ก็คือ fascia นะครับก็คือเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อหรือพังผืดหุ้มกล้ามเนื้อนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็เป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะครับก็จะใช้ยาแล้วก็กินยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แล้วก็กินยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อนะประกอบกันไปก็กินไปสัก 2-3 วันก็ดีขึ้นหายแล้วก็สักพักก็จะเป็นมาอีกก็มีจากการทำงานที่เรานั่งเยอะใช้คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเยอะนะครับทีนี้พอได้เรียนรู้ศาสตร์ทางด้านการแพทย์แผนไทยนะศาสตร์การแพทย์แผนไทยรู้ว่าโรคกลุ่มนี้นะครับมันเป็นโรคที่เกิดจากธาตุในร่างกายของคนเราตัวสำคัญตัวหนึ่งใน4กลุ่มก็คือธาตุลมนะฮะธาตุลม ผมก็อยากจะมาโฟกัสเรื่องของโรคของธาตุลมนะธาตุลมซึ่งทำให้ผมรู้เลยว่าอาการที่ผมเคยเป็นตอนนั้นนะเราเรียกกันว่าโรคลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ 4 5 นะครับก็แล้วแต่ฮะพอบางทีเนี่ยนะฮะเป็นบางทีมันปวดตึงนะลงไหล่ต้นแขนต้นคอนะถึงลงมาถึงข้างล่างก็มีนะฮะถึงกลางๆหลังอะไรเงี้ยนะครับก็ตอนนั้นก็อันเนี้ยลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ4แต่บางครั้งมันปวดตึงมาถึงขมับถึงท้ายทอยปวดบีบรัดๆเลย นะครับนะปวดบีบรัดเข้ามาด้วยเนี่ยแถวหลังเนี่ยอันนี้ก็ เป็นลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ 4-5 นะ 4-5 คือสัญญาณที่หลังเนี่ยที่เราเรียกว่าสัญญาณ 1 2 3 4 5เนี่ยที่หลังเนี่ย มี 5 สัญญาณเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณแม่เป็นสัญญาณแม่ของหลังก็คืออะไรฮะก็คือจุดที่สำคัญที่สามารถที่จะกดแล้วกระตุ้น นะทางเดินของลมนะทางเดินของลมให้มันเกิดการเคลื่อนไหวได้ดีเพราะการที่เราเกิดการปวดการเคร่งการตึงของกล้ามเนื้อนะการเกร็งเหล่านี้พวกนี้ก็คือการเกิดการหย่อนของธาตุลมนะการหย่อนของธาตุลม พอธาตุลมหย่อนปุ๊บการเคลื่อนไหวก็ไม่ดีนะการเคลื่อนไหวไม่ดีการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงส่วนนั้นก็ลดลงไปโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นการตึงเกร็งปวดเมื่อยก็เป็นการสะท้อนว่ามันมีการทำงานของธาตุลมที่ไม่ ปกตินะครับผมได้เคยพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะฮะว่าเราได้พูดถึงธาตุซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายนะธาตุที่เป็นองค์ประกอบของสำคัญของร่างกายก็จะมีตัวธาตุดินซึ่งมีอยู่20ชนิดธาตุลมซึ่งมีอยู่6ชนิดธาตุน้ำมี12ชนิดแล้วก็ธาตุไฟมีอยู่4ชนิดทั้งหมดรวมแล้วเป็น42ชนิดแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็ดึงออกมาจัดหมวดหมู่ให้เป็นธาตุเหมือนกันก็คือกลุ่มของช่องว่างของรูอวัยวะท่อกวงต่างๆพวกรอยต่อระหว่างธาตุพวกนี้ก็มาเรียกรวมกันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งว่า อากาศธาตุแต่จะไม่ได้จำแนกออกว่ามีมากมายเท่าไหร่เพราะว่ามันมีตั้งแต่ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นรูจมูกช่องปากนะฮะรูทวารหนักรูหูตาต่างๆเหล่านี้เขาเรียกทวารทั้ง9ทั้ง10นะอันนี้เห็นได้ชัดเป็นอากาศธาตุที่เห็นได้ชัดแต่มันก็ยังมีไซนัสนะโพรงอากาศรอยต่อของข้อท่อทางเดินของอาหารท่อในเส้นหลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองอวัยวะท่อกลวงต่างๆพวกนี้เราไม่สามารถนับจำนวนได้ว่ามันมีเท่าไหร่นั่นรวมไปถึง ช่องว่างระหว่างเซลล์ซึ่งเขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างอณูก็มีมากมายมหาศาลซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเพราะฉะนั้นในกลุ่มของอากาศธาตุก็เลยไม่ได้จำแนกออกเป็นว่ามีจำนวนเท่าไหร่แต่มีกลุ่มที่เรียกรวมกันว่าเป็นอากาศธาตุก็คือช่องว่าง ซึ่งตรงนี้อาการที่ผมเป็นแล้วเล่าให้ฟังนะนั่นก็เป็นเมื่อหลายปีก่อนแล้วนะฮะแต่ก็ได้หายไปหายไปเพราะอะไรหายไปเพราะได้รับการดูแลทางการแพทย์แผนไทยนะฮะทางการแพทย์แผนไทยโดยที่ได้รับการวินิจฉัยนะการวินิจฉัยคือใครวินิจฉัยโดยผมนี่แหละนะตัวผมเพราะผมไปเรียนรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยเราก็รู้แล้วอ๋อโรคนี้เราเป็นอันนี้นี่เองโรคทางฝรั่งเรียกว่า MFP Myofascial pain syndrome นะโรคทางแพทย์แผนไทยก็เรียกว่าโรคลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ4หรือสัญญาณ4กับสัญญาณ5ก็แล้วแต่อาการจะเป็นมากน้อยไปถึงไหนนะครับซึ่งตรงนี้ทำให้เรารู้นะครับคำว่าลมก็คือเกิด ความผิดปกติจากธาตุลมปลายปัตคาตคำว่าปัตคาตคือกล้ามเนื้อ ปลายปัตคาตคือปลายกล้ามเนื้อไอ้ปลายกล้ามเนื้อมันต่ออะไรฮะปลายกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งก็ต่อกับ เอ็นกล้ามเนื้อที่จะไปผูกติดกับกระดูกนะฮะเขาเรียกว่า tendon นะในขณะเดียวกันนะครับตัวกล้ามเนื้อเองก็จะมีพังผืดเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มกับไอ้ส่วนกล้ามเนื้อที่มันต่อกันเนี่ยตรงนั้นนะเขาเรียกว่าปลายปัตคาตหรือปลายกล้ามเนื้อนั่นเนี่ยมันก็จะเกิดการ อักเสบในทางการแพทย์แผนปัจจุบันที่เรียกว่า inflammation เกิดปฏิกิริยาการอักเสบก็จะมีอาการปวดมีบวมมีแดงมีร้อนได้แต่ในทางการแพทย์แผนไทยบอกว่าโรคลมลมการเคลื่อนที่ของลมมันผิดปกติไปหรือมันติดขัดไปนะอันนี้ก็คือการวินิจฉัยเปรียบเทียบให้เห็น2โรคเลยนะ2โรคที่ได้เห็น ทีนี้เวลานวด บำบัดเวลานวดรักษาเนี่ยก็จะต้องนวดนะให้เกิดการกระตุ้นทางเดินของลมเนี่ยทางเดินของลมนะครับไอ้ทางเดินของลมเนี่ยนะครับถ้าเราฟังในเรื่องของธาตุลมทั้ง6ไปแล้วเราก็เอ๊ะแล้วมันจะนวดยังไงในแนวทางเดินของลมนะฮะก็จะเกิดความเชื่อมโยงระหว่างธาตุลมทั้ง6ที่เรียกว่าฉกาลวาโยธาตุกับเส้นประธาน10ก็คือทางเดินหลักของลม10เส้น10แนวทางมันจะเกี่ยวพันกันตรงนี้คือสิ่งที่แพทย์แผนไทยเองก็จะต้องทำความเข้าใจตรงนี้เพื่อจะได้เชื่อมโยงองค์ความรู้ได้เพราะว่าถ้ากลับไปดูนะครับถ้าเทียบจากตรีธาตุที่เราพูดกันมาเนี่ยว่าตรีธาตุเกิดความผิดปกติตรีธาตุเสียสมดุลจนต้องมาทำให้เกิดเขาเรียกว่า สัมมนะก็คือเกิดความสมดุลของ ปิตตะสัมมนะก็สมดุลของปิตตะวาตะสัมมนะก็สมดุลของวาตะ เสมหะสัมมนะก็สมดุลของเสมหะเนี่ยให้กลับมาสู่ภาวะปกติภาวะสมดุลเนี่ยทีนี้วาตะเนี่ยมันคุมธาตุลมนะวาตะเป็นตัวกำเนิดธาตุลมก็คือหทัยวาตะสุมนาวาตะและสัทธกวาตะ3ตัวเนี่ยทำงานร่วมกันที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือเกิดธาตุลม6ชนิดขึ้นในร่างกายธาตุลม6ชนิดเนี่ยย้ำอีกทีก็ได้ชนิดที่1เขาเรียกว่าอุทธังคมาวตา อุทธังคมาวตาเป็นลมพัดขึ้นลมพัดขึ้น ซึ่งมันก็เทียบได้กับการเคลื่อนไหวของกระแสประสาทจากส่วนปลายเข้ามาสู่ส่วนกลางหรือส่วนบนก็คือจากส่วนล่างขึ้นมาส่วนบนเขาเรียกอุทธังคมาวตา อันที่สองก็จะย้อนกันคือลมพัดลงเรียกอโธคมาวตาอโธคมาวตาก็คือการเคลื่อนไหวของกระแสประสาทจากสมองลงไปสู่ส่วนปลายคือส่วนกลางไปสู่ส่วนปลายหรือส่วนหัวหรือส่วนบนเนี่ยไปสู่ส่วนล่างปลายมือปลายเท้าอันนี้ครับเขาเรียกอโธคมาวตาอันนี้มีการยืนยันชัดเจนว่าเป็นไปได้ว่าเป็นการเคลื่อนไหวของกระแสประสาท เข้าที่เรียกว่า sensory nerve นะเส้นประสาทรับความรู้สึกกับกระแสออกนะเขาเรียกว่า motor nerve นะครับกระแสออกอันนี้ก็จะชัดเจนในตำรา แพทย์แผนไทยที่ชื่อว่าคัมภีร์ชวดารซึ่งว่าด้วยลมมีพิษมากเนี่ยจะมีอาการที่แสดงออกชัดถึงระบบประสาทสั่งการหรือ Motor Nervous System และระบบประสาท รับความรู้สึกหรือ Sensory Nervous System อันนี้ค่อนข้างชัดเจนจะไม่ใช่การเรอหรือการผายลมใน หลายๆที่ที่เปรียบเทียบกันคู่ที่2ก็คือเป็น ธาตุลมที่เป็นการเคลื่อนไหวที่อยู่ที่ระบบทางเดินอาหารนะครับทางเดินอาหารจริงๆไม่ใช่เฉพาะทางเดินอาหารหรอกมันรวมไปถึงระบบทางเดินปัสสาวะด้วยก็คือลมกุจฉิสยาวตาลมกุจฉิสยาวตาเขาเขียนว่าลมในท้องนอกไส้จริงๆก็คือการเคลื่อนไหวของ กล้ามเนื้อเรียบที่อยู่ที่ผนัง ท่อกวงของทางเดินอาหารและทางเดินปัสสาวะนะเราเรียกว่ากุจฉิสยาวตาการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดทิศทางนะเคลื่อน จากบนลงล่างเช่นกันนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือการเคลื่อนไหวของอากาศหรือก๊าซ ที่อยู่ในทางเดินอาหารเขาเรียกโกฏฐาสยวตานะอันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งของธาตุลม แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะเพราะมี6ชนิดเนี่ยมี4แล้วนะ2คู่ก็คือ4ละอีกชนิดหนึ่งก็คืออังคมังคานุสารีวตาอันนี้เป็นลมเขาเรียกว่าลมกองใหญ่มากเป็นธาตุลมที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลายทั่วตัวกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยก็ยกเว้นอันที่เกิดกุจฉิสยาวตาไปก็คือยกเว้นกล้ามเนื้อเรียบที่ผนังทางเดินอาหาร หรือผนังของทางเดินอาหารหรือผนังของ ทางเดินปัสสาวะเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นกุจฉิสยาวตาเป็นกล้ามเนื้อเรียบเหมือนกันแต่ทำงานแตกต่างกันไปนะทำงานจะไม่เหมือนกับตัวกล้ามเนื้อเรียบที่อื่นนะก็คือเกิดลมคนละชนิดนะไอ้ชนิดเนี่ยเรียกว่าอังคมังคานุสารีวตาคือลมพัดทั่วกายไอ้ลมพัดทั่วกายเนี่ยมันอาจจะเป็นจากกล้ามเนื้อเรียบที่หลอดเลือดหลอดน้ำเหลืองก็ได้กล้ามเนื้อกระบังลมนะรวมถึงกล้ามเนื้อลายที่เป็นกล้ามเนื้อโครงล่างทั่วร่างกายที่ทำให้เรายกแขนยกขาเคลื่อนไหวได้ลมกองนี้ก็เป็นลมกองใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการเคลื่อนไหวตรงนี้ไม่ดีนะเกิดการเกร็งการคั่งของการไหลเวียนมันก็คือธาตุลมมันหย่อนหรือเกิดความผิดปกติละอันนี้เป็นอังคมังคานุสารีวตาเป็นลมที่พัดทั่วกายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือธาตุลมที่เกิดจากการเคลื่อนไหว ของอากาศภายนอกเข้าสู่ร่างกายก็คือเข้าสู่ปอดแล้วจากปอดออกไปสู่ภายนอกก็คือลมหายใจเข้าออกอันนี้เขาเรียกลมอัสสาสะปัสสาสะวาตาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดการเมื่อยกล้ามเนื้อเมื่อยเอวเมื่อยหลังอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนหนึ่งก็เกิดจากไหนความผิดปกติหลักๆก็คือตัวอังคมังคานุสารีวตาไอ้อังคมังคานุสารีวตามันอาจจะเกิดจากตัวกล้ามเนื้อเองและก็จะเกิดจากการไหลเวียนเลือดจากการบีบของเส้นเลือดซึ่งมี ผนังเส้นเลือดส่วนกลางของผนังเส้นเลือดเนี่ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อเรียบก็คือลมชนิดเดียวกันนะฮะจะกล้ามเนื้อลายกล้ามเนื้อเรียบก็คือลมที่พัดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเกิดขึ้นของลมปลายปัตคาตหลังสัญญาณ4หรือสัญญาณ 4-5 ที่ผมเล่าให้ฟังหรือฝรั่งเรียกว่า Myofascial pain syndrome เนี่ยมันชัดเจนเลยฮะมันเกิดจากความผิดปกติของธาตุลมอังคมังคานุสารีวตากับอีกอันหนึ่งก็คือมันเกิดจากความผิดปกติของตัวที่ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงาน ก็คือระบบประสาทสั่งการหรือ Motor Nervous System ซึ่งตัวนี้มันก็คือลมที่ชื่อว่าอโธคมาวตานั่นเองเพราะฉะนั้นการเกิดความเจ็บป่วยมันอาจจะเกิดธาตุลมหลายๆตัวมาผสมประสานกันก็ได้มาทำงานที่ผิดปกติคลาดเคลื่อนไปด้วยกันก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะวินิจฉัยโรคหรือเขาได้เขียนว่าโรคลมโรคลมโรคลมแล้วก็ถ้าตามคลิปหนึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องความผิดปกติจากตรีธาตุก็คือปิตตะวาตะเสมหะเนี่ยนะ ปิตตะเนี่ยมีความเจ็บป่วยที่บันทึกไว้ประมาณ40อาการ เสมหะ20อาการแต่วาตะเนี่ย80อาการเพราะฉะนั้นโรคลมจึงเกิดได้เยอะเกิดได้เยอะแล้วก็จะเห็นว่าเวลาแบ่งช่วงวัยของคนเราตามหลักการแพทย์แผนไทยเนี่ยนะก็แบ่งช่วงวัยออกเป็น3ช่วงวัยปรากฏว่าช่วงวัยแรกก็คือปฐมวัยเนี่ย0ถึง16ปีมัชฌิมวัยวัยกลางก็16ถึง32แต่ปัจฉิมวัยเนี่ย32ขึ้นไปเนี่ยยาวมากเลยเพราะฉะนั้นโรคลมหรือโรคที่เกิดจากธาตุลมที่ผิดปกติก็จะมีอยู่จำนวนมากนะครับผมคิดว่านะเราจบกันแค่นี้ก่อนฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่าต่อครับว่าแล้วจะทำยังไงนะจะมีโรคอะไรที่ผิดปกติแล้วเราจะแก้อาการแก้ความผิดปกตินี้ได้ยังไงนะครับมาติดตามกันในคลิปต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ